จิบอาชาหลายหืมนักถึงวันนักถึงวัน มา มานี่ เฮ้ยกูหนาไหล ฮักกูฮักกูฮักกู มานี่ที่ไปไหน อ้วน มา คือมันจะมีอีเลียมานี่มานี่มานี่โอ้ถ้าหลีขอคุยเนี่ยกลับบ้าน วันนี้ มา มานี่ พัน บัวพัน มาเลย กูหักเมียกู ให้หักเพื่อกูกัน ไอ้หักประคับสังพิเชอ ควายน่ารักว่า ไม่ใช่น่ะ ไหนตั้งซื้อว่าหางคุดเนาะหางว่ามีไปแล้ว อุ้ยหางกี่เรือเรียนไหม มา อืม อีกสี่ปีนึงเดี๋ยวจะพาไปเลี้ยงควายครับไล่ควายเลย แน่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 ไปไหนน่ะ มาเนี่ยมาเนี่ย โอ้ยบักบัวไรไม่สิไปสาย บัวไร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  เอาละประจำทางกระบาดได้ไปครับไปละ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  ปีนุยเลยวะ เอ้ยไม่ใช่วะ ไปห้างกระบาด กลับไปดอก พามาหมองไม่แล้ว พาที่หลังคอควายแล้วนะครับ ไป หนาก็เทียววะ คนขึ้นมังกรเลย เยอะเยอะเยอะ เยอะเยอะเยอะ มานี่มานี่มานี่ มามาเออมานี่มานี่เออมานี่มานี่มานี่ ไม่ต้องมาหรอกเนียน เรียกกูว่า ฮักยื้อฮักยื้อ หายแล้วหายแล้วไป ขอมือหน่อย ขอข้างหน่อยก็ได้ ข้างหน่อยเร็ว ที่ไหนขึ้นวะ แม่เมียกูฮักเมียกูให้อยู่กับเมียกู ฮักเมียกู แอคทีฟเป็นวันครับก็คือ ใช่ดีวะ นะครับรุดรุดละรุดละ ชีตกูอยากกลับบ้าน กูบอกคนชิน ไปไปได้เลยเออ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  จับกล้องมานิ่งนะครับเพราะว่า เอ็นโตอยู่โอ้กด โอ้ยเนาะสกิปปีนมาอย่างนี้ เอ๊ะอย่างที่อ่ะ ไปละอ้วนแล้วไปแล้วครับ มาหางกุด เบิ่นบัวได้แล้วอื่นหางกุด บ่มีคนหางไม่เป็นไม่ใช่เรียกว่าอะไร บักผู้กันครับเพราะว่าหางมันเหมือนผู้กัน เย้เย็นนะวะเย้เย็นแห้งอ่ะ หมายถึงคนเย็นแห้งครับโอ้ยหนาว เอ้ยหางเทียวะ โอ้จากสิแพนก่อนข้างในก่อนดอก ได้ละมามานี่มานี่มานี่ มามาเลย ทีนี้ไปใช้น่ะมานี่ มานี่มานี่มันจะลงทาง แห่งเป็นหมาที่ จำทางไม่ได้ครับ เห็นว่าเห็นเขาว่าหมาเป็นหมาที่โง่ครับ จำ <laughs> ถ้าหนีออกจากบ้านนี่คงจำทางกลับบ้านไม่ได้ครับแม่นปะ แม่น แต่กูว่าปืนขึ้นมาอย่างสิ แต่เมื่อกี้เขาจำทางกลับบ้านได้นะ อาจจะมีความคุ้นชินหรือเปล่า ว่า อยากกลับบ้าน อยากกลับบ้าน นอนกลับบ้านหรอกนี่นะ จึงไปอาชาหลาย หืมนักขมวนนักขมวน มันเดี๋ยวนี้ อืม หืมขอมือเนี่ยขอมือนี่ขอมือขอมือขอมือ จับมือเนี่ยอ๋อจับมือกับอะไรยังจับ มึงจกด่างเห็นบ่อืม นี่จับมือเนี่ยไอ้ยืมาขึ้นมาขึ้น งั้นมึงอยู่กับเมียกูหักเมียกูมึงยังอยู่กับเมียกูเลยเมียกูสิบ่นอนใจกู กูหักเมียกูสิกูหักเมียกู ฉีดฉีดขึ้นน้ำเนวหนาว หนาวดอกครับกัดเราเอาเออกูหักเมียกูกูหักเมียกูอย่ากัดกูเออเอออย่าปากหลาคำแพงข้างหลังยิงคืน ปากหลาคำแพงข้างหลังยิงคืนเออ เอาครับไม่กัดผมแล้วเออเออ กัดไม่กัดมาเจ็บดิ มีเขียวดิเฮ้ย มีเขียวดิฮะบ่ไร บ่ไร นี่เออเออเออ บ่ไร เฮ้ยใกล้ๆยังนี่ นี่ขี้เขียวเออ อย่า มาครับ กินนอ ฉีดเออมึงซักพอมึงดีซัก เอ้เฮ้ กลับบ้านเนาะ อยากกลับแล้วกินปืนไงหนาว มามา อยากขึ้นนะ อืมอยากขึ้นอยากขึ้นแฮง เอ้ยขึ้นน้ำแนวขึ้นน้ำแนวเมียกูเมียกู เออเออเออกูขอโทษกูไม่ได้เหยียบหางเลย หัวอีหลีวะ แสดงอีหลีโอ้ กูหนาวฉีดกูหนาว หายเช็ดคอเนี่ย เช็ดหน้าเนี่ย เฮ้ย น่ารักไหมครับน่ารักไหม น่ารักเหมือนคนพูดเหรอครับ โอเคไม่ด่าไม่เติด ไม่เช่นน่ะ อยากการซื้อรองเท้าได้ไงไป การซื้อรองเท้าไหมดิ บ้านเบอร์ด้วยเด้อ เข้าใจบ่ จมไปฟังนี่เข้าใจบ่ บ้านบ่ได้รวยห้ามกัดรองเท้าห้ามกัดโซฟา ห้ามกัดทั้งสิ้น กัดแต่ไก่บักสีกับพ่อ อืมกัดแต่หน่อย ผมขอยังบอกขาดคำอยู่มากัดหญ้าแล้ว หมากัดหญ้าฮะ เป็นหมาดิต้องกัดเนื้อไม่กัดหญ้ากัดยังไงตัวกัดกูแม่ หนาว หนาววะมันหนาวนะว่าเปิดพัดลมเหมือนนอนคือนอนไหนวะ สงสัยอยากอยู่กับ หมาวันนี้มันมักความมืดบ่วะ ไอ้ไอ้กัดว่าเขา เจอ แค่รถแบบคุ้มค่า เลยไปจอดรถอยู่หันละ เดี๋ยว ถึงผมไม่หล่อผมก็เมียหนึ่งนะครับ บ่อะไรบอก ผู้สาวจุ๊บแก้มจุ๊บแก้มผู้สาว อืม เอาครับเดี๋ยวกันก็จะบรรลัยแบบนี้ครับ ยังหอมทำไม สิบประการจุ๊บดากนะ แน่นอนแน่นอน ตาโคที อ้าว ไปแล้วไปแล้วอือ ไปไปไป ไปแม่จ๋า แม่จ๋ากลับมาแม่จ๋าเดี๋ยวเดี๋ยวพอจะพากลับ จำทางจำอะไรเลย ผมจะลองหมีเขานะ มันยิงตามผมไหม ไปเด้อไปเด้อไปเลยบาย ไปเด้อไปเด้อไปเด้อ บ่สนใจเลยรักแม่เกือแม่กูอยากแหน่ ไปเด้อไปเด้อ ไปเด้อไปเด้อ ไปเด้อ ไปเด้อเอา ไปเด้อไปเด้อ ไปเด้อ บ๊ายบาย มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาบอ มามามา มาเร็วมามาเร็วมาเร็ว บ่มาครับท่านผู้ชม มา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  มากลับบ้านกลับบ้าน บ่มาซื้อเฮ้ย โอ้ มาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว บ่มาเอา เสียใจจัง หมาไม่รักครับ มาข่อยบ่ฮักมาแล้ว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 อ้วนอ้วนอ้วน อ้วนแล้วสาวมึงเลยอ้วนนี่เร็วเร็วเร็ว มาเลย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  มาแล้วปลากระบาลเฮา อันนี้ก็ฝากติดตามคุณไลค์ subscribe ช่อง SOMCHAI ELE ด้วยครับฝากพี่ตามแน่ด้วยครับคุณผู้ชม ติดตามมันแน่ มีสุดท้ายมาเห็นเดี๋ยวใช้มันท้ายมันดูดอก เดี๋ยวเสียให้มันท้ายลงช่องดูดูดอกด้วยครับผู้ชมเด้อวันนี้คอยกระชิกาบ้านแล้ว สวัสดีครับท่านอีพี